สวัสดีค่ะ SYS ชีวิตติดซีรีส์นะคะ วันนี้มาชวนดูซีรีส์ ญี่ปุ่นนะคะ เป็นมาชวนดูซีรีส์ญี่ปุ่นดูกันแบบนั่งคุยกันเหมือนนั่งคุยกันนะคะ ไม่มีสคริปต์นะคะ อาจจะมีเตรียม ข้อมูลในหัวบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็พอไม่มีสคริปต์นี่ก็ต้องขออภัยกันล่วงหน้าสำหรับความตะกุกตะกักหรือว่าปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่ชวนคุยกันนะคะ วันนี้ชวนดูซีรีส์ญี่ปุ่นค่ะ เรื่อง Tokyo MER นะคะ เป็นซีรีส์การแพทย์นะคะ คงไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะคะ Tokyo MER คือถ้าพูดถึงซีรีส์การแพทย์ทางเอเชียของเราคนก็จะนึกถึงซีรีส์ของเกาหลีเป็นหลักนะคะ เขาก็ทำได้ดีเนาะ Doctor Romantic เนี่ยที่อยู่ในใจแอดเลยนะคะ อันเนี้ย ต้องออกตัวก่อนว่าไม่ใช่แฟนซีรีส์ญี่ปุ่น เพราะในความรู้สึกเรารู้สึกว่า ซีรีส์ญี่ปุ่นจะเป็นแบบว่าการแสดงเขามันจะเป็น over acting นะคะ over ในทุกอย่างเลยเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เราเองเราเป็นแฟน จริงๆ ถ้าจะพูดถึงแฟนซีรีส์ญี่ปุ่นก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆเรานะคะ อันนี้จะบอกอายุเลยนะ ไอ้มดแดงนะคะนะมนุษย์ไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยห้ามนุษย์ไฟฟ้าหรืออะไรอุลตร้าแมนหรืออะไรพวกเนี้ยนะคะ มันเป็นอะไรที่เราดูมาตั้งแต่สมัยก่อนนะแต่สมัยเนี้ยปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ดูแล้วนะคะ เนี่ยอ่ะ ทีเนี้ยพอดูซีรีส์การแพทย์ของเกาหลีคือของอเมริกาของอะไรพวกเนี้ยเราก็ดูนะคะ พวกMD House นะคะ Grey Anatomy พวกนี้ก็ดูได้5-6 ซีซั่นนะก็ไม่ได้ดูแล้วนะ Good Doctor อะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็ดูนะของอเมริกานะของเกาหลีก็ชอบมากๆนะคะ ทีนี้พอเราดูหมดแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่มีอะไรดูแฮะนะก็เลยมองไปหาซีรีส์ญี่ปุ่น เลื่อนหาซีรีส์การแพทย์ไปเรื่อยจนไปเจอ Tokyo MER นะคะ ไม่มีอะไรดูอ่ะดูเรื่องนี้แหละ สุดท้ายนะคะ ตั้งแต่ EP แรก ๆ เลยนะ โดนตก โดนแบบว่าพระเอกอะนะคะ หัวหน้าคิตามิเนาะเราจะจำชื่อได้เลยหัวหน้าคิตามินะแล้วเราก็ไป search ชื่อนักแสดงนะคะซูซูกิเรียวเฮจำได้ละซูซูกิเรียวเฮแต่ต้องบอกว่านักแสดงคนอื่นจำชื่อไม่ได้นะจำชื่อไม่ได้นี่แหละหัวหน้าคิตามิซูซูกิเรียวเฮชอบโดนตกทำไมเขาถึงเป็นคนที่เท่อย่างนี้นะคะนะถือว่าแบบเราโดนพระเอกตกแล้วเนื้อเรื่องมันก็ดีดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูก่อนว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ Tokyo MER เนี่ยมันเป็นชื่อย่อของ Mobile Emergency Room นะคะ Mobile Emergency Room มันเป็นเหมือนหน่วยแพทย์นะคะ เป็นหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน เป็นห้องฉุกเฉินเคลื่อนที่ แล้วเป็นห้องฉุกเฉินเคลื่อนที่ที่ คนตั้งอะนะคะ คนตั้งหน่วยนี้คือผู้ว่าเป็นผู้หญิง ผู้ว่าโตเกียวนะคะ อากาสึกะค่ะนะเป็นผู้ว่าผู้หญิงนะแล้วก็เขาก็จัดตั้งหน่วยเป็น หน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะมีหมอ3คนนะคะมีพยาบาล2แล้วก็หมอวิสัญญีอีก1นะคะรวมถึงจะมี อีกคนนึงเป็นวิศวกรนะคะสมัยนี้เขาจะใช้ชื่อว่าวิศวกรชีวการแพทย์คือเป็นชื่อไทยนะคะเขาแปลออกมาประมาณนี้แหละแล้วก็ เขาจะมีภารกิจที่ว่าต้องไปถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็วแล้วก็ภารกิจหลักๆเลยคือ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยต้องไม่ให้มีผู้เสียชีวิตแม้แต่คนเดียวนะคะเราก็มาลุ้นกันไงนะมัน มีน่าจะประมาณ10 EP หรือเปล่านะคะไม่แน่ใจทำไมจำไม่ได้นะแต่ว่าเนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละนะ10หรือ12 EP ไม่แน่ใจคือซีรีส์ญี่ปุ่นจะไม่ยาวมากนะคะ ต้องไม่มีผู้เสียชีวิตอันนี้ขอสปอยนิดนึงว่าสุดท้ายเราก็ลุ้นไปไม่มีผู้เสียชีวิตพอสุดท้ายมีผู้เสียชีวิต1คนนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะอาจจะไม่สะเทือนใจเรามากสักเท่าไหร่นะเอาเป็นว่าอาจจะรักษาไว้สถิติไม่ได้แต่นั้นเราก็ลุ้นกันแหละนะอุ้ยต้องขออภัยที่สปอยไม่น่าเลยนะ ตัวละครนะคะคือต้องว่าเนี่ยหัวหน้าคิตามินี่แหละนะเก่งทุกอย่างเก่งทุกเรื่อง แล้วก็มีตัวเอกอีกตัวนะหมอโอโตวะนะคะอันนี้คือเป็นพระเอกคู่ก็ได้นะเป็นเหมือนตัวร้ายนะคะเป็นเหมือนตัวร้ายแต่ว่าก็สุดท้ายก็ดีแล้วก็ร่วมมือกันเนาะหมอโอโตวะแล้วก็หมออีกคนหมอผู้หญิงหมอฮินะซึ่งต้องบอกว่าหมอฮินะเนี่ย เรา แอบรำคาญช่วงแรกนะมันเป็นบทที่เขาก็ต้องมีเนาะคนที่น่ารำคาญขึ้นมานะเนาะนะคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วก็ชอบขัดอะไรสักอย่างนึงเนี่ยช่วงแรกเดี๋ยวหลังๆเขาก็ดีแล้วก็ก็น่าเอ็นดูไปนะคะนะแล้วก็จะมีหมอวิสัญญีอีกคนนึงจำชื่อไม่ได้นะคะก็จะมีอายุหน่อยแล้วพยาบาล2คนนะพยาบาล2คนจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน นะเนี่ยแหละแล้วก็ แต่จะจำชื่อน้องผู้ชายที่เป็นวิศวกรได้นะคะโทกุมารุคุงนะคะโทกุมารุคุงอันนี้น่ารักก็แล้วโทกุมารุคุงต้องบอกว่าน่าจะเหมือน วอยอะวอยเจอวอยอะค่ะแม่บอกรุ่นอีกแล้วเหมือนวอยแล้วก็เหมือนกอพิชยะนะคะรวมกันนะมาเป็นโทกุมารุคุงนะคะเนี่ยชอบนะแล้วก็ภารกิจเขาเนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าเราก็มาลุ้นกันนะคะ เรื่องนี้ในส่วนของที่มันเป็นดราม่ามันก็จะเป็นดราม่าเล็กๆดราม่าในเรื่องของการเมืองนะคะเพราะว่าคนก่อตั้งคือผู้ว่าเนาะมันก็จะมีพวกสวสอะไรของเขาที่เขาเรียกว่า เขาจะขัดแข้งขัดขากันนะคะมันเป็นเรื่องของการเมืองแต่ว่ามันก็เหมือนซีรีส์ญี่ปุ่นที่แนวซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายที่บางที คนที่หวังร้ายมาขัดแข้งขัดขากันแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรที่ฝ่ายฮีโร่ฝ่ายคนดีไม่ได้ประมาณนี้นะแล้วเขาก็ยังยึดหลักว่าขัดแข้งขัดขากันยังไงก็ตามแต่เขาก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เขียนบทให้มันกระทบกับคนไข้ไม่ได้เขียนบทให้กระทบ กับผู้ป่วยนะคะ นะแล้วก็ ทางหน่วยแพทย์เนี่ยหน่วย Tokyo MER เนี่ยก็ต้องทำงานร่วมกับกู้ภัยนะคะแรกๆก็อาจจะนะขัดคอกันหน่อยเหมือนกับว่าไม่ได้เห็นความสำคัญกันอะไรแบบนี้นะคะมีบลัฟกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็ยอมรับในความสามารถเนี่ย ซีรีส์เขาทำได้ดีนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีจริงๆหรือเปล่านะ Tokyo MER นะเพราะว่าจะเป็นรถคันหนึ่งอะค่ะเป็นรถพยาบาลซึ่งในนั้นก็จะมีห้องผ่าตัดด้วยนะอันนี้แบบว่าชอบมากๆนะคะนะมีห้องผ่าตัดด้วยแล้วก็เป็นห้องผ่าตัดที่ทันสมัยมีครบทุกสิ่งทุกอย่างสามารถให้การผ่าตัดแบบระดับสูงได้เลยนะคะนะแล้วก็มีอะไรอีก นี่แหละเราก็จะมาลุ้นกันคือในแต่ละเคสแต่ละ EP นะคะแต่ละ EP มันก็จะมีเคสมีสถานการณ์มีตึกถล่มมีภัยพิบัติมีอุบัติเหตุใหญ่ที่มันแบบว่ารถชนกันหลายๆคันอะไรแบบเนี้ยนะคะนะทางกลุ่มทางหน่วยแพทย์ของพระเอกก็พอได้รับแจ้งก็จะรีบไปแล้วก็ไปไปการรักษามีผ่าตัดเนี่ยต้องบอกว่าซีนผ่าตัดเนี่ยทำได้ดีนะคะทำได้ดีนะเหมือนเขาจะไม่เน้นแต่ว่าเราก็จะมองเห็นเหมือนกับว่า มันไปทั้งเป็นภาพมุมแคบภาพมุมกว้างที่มองเห็นว่าเขากำลังทำโน่นทำนี่กำลังทำหัตถการการทางการแพทย์พวกเนี้ยนะคะ ก็ถือว่าแอดว่ามองว่าดีนะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเน้นแบบของทางเกาหลีแต่ว่ามันก็ยังดูดีในลักษณะที่ว่าไม่ได้พยายามหลบเลี่ยงอะค่ะนะถ้าเขาพยายามหลบเลี่ยงเราจะเห็นได้นะจากที่คลิปด็อกเตอร์หมอเฉินฮุยอะค่ะนะของทางจีนนะอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องนั้นนะเนาะเขาก็เลยไม่ได้อาจจะมีการถ่ายหลบหรืออะไรบ้างพวกนี้แต่อันนี้ไม่ได้มีหลบนะคะเขา ก็ทำก็ถือว่าทำได้ดีไม่เน้นมากแต่ว่าก็ดีนะแล้วก็พระเอกต้องบอกว่าพระเอกเก่งมากๆเนี่ยตกเราแบบว่าเราจนเราติดจากเสียงพระเอกเวลาที่พระเอกวิ่งไปดูคนไข้นะคะเวลาพระเอกวิ่งไปดูคนไข้เขาก็จะพูดนะเขาก็จะพูดเขาก็จะแบบว่า character เขาน่าจะยิ้มมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่า เราไปเจออุบัติเหตุแล้วแบบว่ามีหัวหน้าคิตามิมาถามมาดูแลเราอะไรพวกนี้เรารู้สึกว่าฉันต้องรอดแน่ๆอะไรแบบนี้ได้ยินเสียงหมอคิตามิก็โอเคแล้วนะเทพจริงๆพระเอกนะคะเทพทุกอย่างถึงจะบ้าบิ่นไปหน่อยคือ ความเป็นพระเอกมันก็อย่างเงี้ยแหละเนาะจะแบบว่าในสถานการณ์ที่เสี่ยงภัยที่มีอันตรายพระเอกก็จะไม่กลัวเพราะจะมุ่งเน้นว่าต้องช่วยคนไข้ก็บอกว่านะคนไข้บางคนก็ไม่สามารถที่จะรอได้อะไรแบบนี้เนาะมันเป็นอะไรแบบเนี้ย ชอบแม่ใส่อารมณ์นะแล้วก็ ตัวร้ายนะตัวร้ายจริงๆอ่ะมันก็ไม่เชิงร้ายหรอกนะก็จะเป็นเหมือนกับว่า พระรองแหละนะคะหมอโอโตวะเนี่ยก็ที่เขาก็จะเป็นข้าราชการแล้วก็จะมาร่วมทีมด้วยแต่ว่าเขาก็จะมาในลักษณะเหมือนหนอนบ่อนไส้อะค่ะ อาจจะมี spoil เล็กๆนะคะแต่ไม่เป็นไรเพราะเรื่องแบบนี้มัน spoil ไปเดี๋ยวดูไปก็ไม่ได้ส่งผลอะไรไม่ได้กระทบมากนะคะแต่สุดท้ายเขาก็มาเข้าทีมหมอคิตามิแหละเพราะว่าชื่นชมหรือว่ายอมรับในอุดมการณ์ในความสามารถก็จะมาร่วมกลุ่มกันนะคะก็ถือว่าโอเคเนาะ นะนักแสดงคนอื่นก็ทำได้ดีนะคะบทก็เขียนได้ดีนะคะการถ่ายทำทุกสิ่งทุกอย่างมันดีหมดเลยนะคะ ความสมจริงนะคะแล้วก็อะไรอีกอะเพลงประกอบเพลงประกอบอะดีจังเลยนะคะเพลงประกอบคือเราก็ฟังไม่รู้เรื่องอะนะแต่ว่ามันให้ความรู้สึกแบบฮึกเหิมเหมือนกระตุ้นให้เราฮึกเหิมเหมือนกับ มันเหมือนเวลาที่เราดูหนังการ์ตูนสมัยก่อนนะอย่างเนี้ยแหละ อะไรนะที่พูดไอ้มดแดงอ่ะมันก็เชมาลูช็อกกาขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยเนาะมันก็จะแบบกระตุ้นให้เราฮึกเหิมนะคะนะยังไงก็เชิญชวนให้ดูนะคะมาลุ้นไปด้วยกันว่า นะทีมแพทย์ Tokyo MER เนี่ยเขาจะช่วยคนไข้ยังไงแล้วก็มีสถานการณ์อะไรบ้างนะคะถือว่าเราดูแล้วเราก็จะได้รู้สึกเหมือนกับว่า นะมันเป็นอะไรที่เห็นความทันสมัยของเขาเห็นความเอาจริงเอาจังอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะมีแบบ Tokyo MER ไม่ใช่เป็นแบบ BKK MER เป็น Bangkok MER ของเราบ้างประมาณนี้เนาะ ถ้าจะให้คะแนนนะคะถึงแม้จะไม่ใช่ซีรีส์ในกระแสแต่ให้10เต็ม10เลยไม่หักเพราะอะไรมันอาจจะมีจุดอ่อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าเพราะความชอบของเราไงพอเราชอบเนี่ยเราจะมองข้ามจุดอ่อนเราจะมองข้ามจุดด้อยเราจะมองข้ามข้อผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้10เต็ม10นะคะแนะนำค่ะ Tokyo MER ดูได้ที่ไหนนะคะมี Netflix กับ Disney Plus นะคะนะก็ ขอเชิญชวนค่ะโอกาสหน้านะคะเดี๋ยวมาดูกันนะโอกาสหน้าน่าจะเป็นซีรีส์คลิปต่อไปนะอาจจะเป็นซีรีส์เกาหลีนะคะพวกด็อกเตอร์โรแมนติกอะไรพวกนี้นะคะสำหรับฝั่งจีนนะคะอาจจะรออีกสักระยะหนึ่งนะคะนะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ